สรุปผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 เมษายน พุทธศักราช 2565 วันที่ 19 เมษายน นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง มอบหมายให้ นายอัฐาพร ประทีป ณ ถลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ออกพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการประเภทโรงแรมและรีสอร์ท 3 แห่ง ได้แก่ พับผ้าเฮาส์รีสอร์ท กระช่องฮิลล์ อำเภอนาโยง และโรงแรมพาริมา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำเพื่อให้นายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายต่อไป วันที่ 21 เมษายน นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมออกหน่วยบริการตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดตรัง ณ โรงเรียนบ้านไทรงาม หมู่ที่ 1 ตำบลนาชูเม็ด อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับพรบคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 แนะนำให้คำปรึกษาร้องเรียนร้องทุกข์ และปัญหาด้านแรงงานนอกระบบ ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจเข้ารับบริการรับฟังความรู้เป็นจำนวนมาก วันที่ 25 เมษายน นายสุรสิงห์ จุลศักดิ์ศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ สระน้ำทุ่งสาวรี หมู่ที่ 3 ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อให้ข้าราชการจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาทุกภาคส่วน ได้มีโอกาสร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ